สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลามื้อนี้พามากินข้าวกับส้มตำจ้ะแล้วก็มีแกงหน่อไม้ แล้วก็แกงอีผู แม่นบ่อีหลอก
อีหลอก
แล้วก็มีส้มตำจ้ะมังสี
แซ่บ
มาแซ่บกันอันนี้กุนเชียงทอดจ้ะ มาก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อจ้ามาจ้ะมื้อนี้กินกับน้องนางจ้ะมาแซ่บนำกัน เขาเละแหละ
อื
นี่อันนี้พร้อมมีลวกเส้นเธอเอาไหม
ม แซ่บคักไม่เอา
ทำไมไม่เอา
ไม่เอา
ว่าอะไร ดูน้ำมันน้ำฉันไม่ใส่ละตัน
แซ่บ
น้ำฉันไม่ใส่
อืม แซ่บจังซี่เลย
แสบแสบจะว่าเสียงเขาจะว่าเสียงใดคือว่าแหละ ว่าเสียงว่าเขา
เอาเยอะ
ว่านะครับ
อืม เดี๋ยวนะแซ่บๆด้วยบ่เนี่ย
กินผักให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อืม ฮะมีความอาจจะนอนซักตายตรงนี้ก็ได้เลยเด้
ฝากช่องนี่เหรอช่องอิหยัง
ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อช่อง
ว้า
เดี๋ยวอีกบ่โดนสิได้เห็นแท้ล่ะ นางสิตั้งช่องเด้อฝากไปติดตามนางพร้อมแต่ตอนนี้ว่าได้ตั้งชื่อช่อง
เข้าไปเรา
นี่นะจ๊ะ อืม
กินให้มันเหมือนทอดมาหลายๆ
เบิดแล้ว มันกินเก่งก็ได้ อืม
หิน
กัดแขวเจ้าของ
แซ่บมันแซ่บหลายนั่นล่ะ
อีกจักหน่อยเหล็กก็สิหลุดได้บัดนี้แซ่บคักหลาย
กินบ่อีหลอก
ไม่อะ กินกันนี่ดีกว่า
ลวกเส้นบ่แม่นสิได้ถิ่ม บ่น่าลวกเลย
มันลวกเส้นทำอาหารเนาะ มันลวกเส้นทำอาหารมากินกับตำบักหุ่งว่าซั่นแหนะ
มาเด้อพี่น้อง โอ้ บ่ถนัดไหม ได้ยินบ่ได้ยินบ่โลเทสโลเทส
อืม แซ่บอย่าบอกใคร
เอาบอกเพิ่นอิหยังซะ
แม่รู้หูนางก็เลยบอก
อย่าบอกไผเพิ่นว่า แซ่บอย่าบอกไผก็อย่าเว้าแม่นหรอก เพิ่นสิมากินนำเด้ กระดานอยู่ไสล่ะเอ้า อ้างไอ้เป้ไว้ไอ้เป้บ่กินเออสิ
เออเป้ว่าอยากกินตำบักหุ่ง
เขาบอกว่าเวลากินมีผูกอย่าว่ามันสิคันคอมัน มันสิคัน เว้าแล้วล่ะ
อืม
คือบ่กินล่ะแกงเธอเนี่ย
กิน ใจเย็นๆสิ
แกงหน่อไม้
เราจะอิ่มแล้วอะ
คือว่าหิว ของกินได้4 นาทีอิ่มล่ะ
อืม นึกว่าลูกชิ้น เฮ็ด
ผู้ใดเขาสิเอาลูกชิ้นมาใส่แกงหน่อไม้ มึงคำเขาหน่อยค่ะ กินของไม่ตานก็เสีย เฮ้ยกินคำหน่อย
อืม กินของคำใหญ่ๆกินกับคำใหญ่
บ่เด้อบ่กินโปมเด้อ
ๆอืม
แซ่บบ่คุณเชียง
แซ่บค่ะ ยี่ห้ออิหยังเนี่ย
หอยหยัง
มันแซ่บ มันบ่หวานดี
จำบ่ได้ มันออกเค็มๆเนาะ
อืม
หัวหยัง กี่โมงเหรอ
11:44
เที่ยงเลยจะไปขึ้นห้าง ให้อาจารย์ ลำ
มื้อนี้มีหลายภารกิจ
นี่เรียนติ๊กต็อก
เป็น TikTok ความ <laughs> คลินิกก็ร้านเปิด
ก็จะไปทำอะไรล่ะ
ไปเปลี่ยนเหล็ก ไม่ได้เปลี่ยน2 เดือนแล้ว มันจะเป็นแนวอื่น
เพราะมันเขากินสนิมหรอปะ เป็นเล็กในปากเขากินสนิมหรอปะ
มันแทงปากกันเป็นแผลไปแล้ว
ดีนะอาจารย์ว่าเป็นหอนไหนอ่ะ
เป็น ก็เอายาทา
เวลามันบอกเวลามันแทงเป็นหอนไหน
อืม มันก็สิมีขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งเอาไว้อัดอันนั้นไว้เหล็กบ่ให้มันสีแบบที่อันที่เป็นฮ้อนในแล้วเราก็ทายาอีก
หนูเนี่ย
เรียกว่าภายนอกดูดี แต่ในปากเจ็บไปเบิด เต็มไปด้วยบาดแผล
นักรบต้องมีบาดแผล
กินข้าวอย่าเว้าเรื่องแข้วนะ มันสิบ่แซ่บ
แซ่บที่ว่าเขาก็เหนียวเด้มาดีแต่ว่าเขาว่าเขาเหนียว
อื้อ
ว่าฉันบ่เหนียวเขาเอิ้นเขาเจ้า
สิเอิ้นข้าวเหนียวบ่ ไทร้อยเอ็ดกับไทชัยภูมิ แม่นบ่
อืม ยุ่งกันมาจากปีมาจังถามกันอยู่
<laughs> ย้านเว้าผิดเนาะ ป๊าดครั้งแรกให้กินตำบักหุ่งพี่ต่ายเบิด
ป้าสว่างสัตว์ บ่ดีๆบ่ดีๆ บ่ออกสื่อว่ามันดีๆ แต่บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บ คันแล้วแล้วบ่มีเสียงนี่อัดใหม่เด้อ
ว้าบ่มีแรงกิน <laughs> บ่มีแรงกิน
กินข้าวจนเมื่อยของก็8 นาทีแหมโอ้ยตายแล้ว
อิ่มแล้วเนาะ
ผู้ใดสิไปกินข้าวโดนปานนั้น กินข้าว10 นาทีว่าแม่นสิได้เอาอั่นรถแมคโครมาจกออก เนาะ
ขี้โผไข่อ่องลองแล้วตอนนี้
เธอเอามาแล้วเธอ
ป๊าดผู้ใดเปิดเพลงอิหยังอะ
ไม่ใช่เขาไล่โซนทองบ่
ป๊าดประจัดคอนเสิร์ต
เป็นจั่งซั้นล่ะ
ปานนั้นคือว่าแต่ผู้อื่นแท้อ้าวด่าเขาในเขาอันนี้แล้วบัด
ด่าโลด
ด่าเขาคลิปแล้วบาดนี้
ไม่มีไผสนใจเราดอก
โอ้ยอิ่มนะ
อิ่มก็ต้องกินให้หมด
อิ่ม
เนาะ
บ่เคยกินข้าวหลายปานนี้
ตายแล้ว ตาย นี่ยังไม่ได้กินอีหยังเลยจักนี่กินอีหยัง
ปกติกินข้าวบ่เกิน3-4คำก็อิ่ม เออนี่กินอย่างหลาย
ไอ้ตาลอ้วนที่ไอ้ตาลเฮ็ดคลิปบัดนี้
อืม
ไอ้ตาลก็ตั้งชื่อช่องว่าสวดมันฮาด้วยเหรอ สวบบ่แม่นสวดสวบมันฮา
สวบสวบ
มาเด้อมาสวบน้ำตาลมั้งสิ ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอชอบกินส้มตำออกส้มๆนะเนี่ยมันออกส้มนะ
นางมักออกส้มๆอย่างนี้แหละมันแซ่บ นางมักเปรี้ยว
เฮียไหลลิ้นเป็นถ้วย ขอดินมือไปเล่นขี้ดินมา
เปิดคลิปโผล่เบิ่งเลยวะ
จวด 10 นาทีเหรอตัวนี้ บ่ปิดกล่องเลยตามมันสิกินบ่หมด ถ้าปิดกล่องมันสิเจ้ากิน
อันนี้อิ่มมากเลย ถ้าถือกล่องให้เศร้ากินทันทีได้เด่น
ทอดมาหลายๆกินแล้วบัดนี้10 นาทีเราไปดีกว่า พอกันไหมคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องในเด้อโอเคจ้ะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ